การที่แสนสิริมา Bangkok Design Week ปีนี้ค่ะ ก็เป็นปีที่เรารู้สึกตื่นเต้น Bangkok Design Week สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเป็นเทศกาลงานออกแบบที่ใหญ่ที่สุดตะวันออกเฉียงใต้ แสนสิริมีปรัชญาในการออกแบบนะคะ กว่า สี่สิบ ปีที่เราทำธุรกิจมาค่ะ เราไม่ได้สร้างแค่สิ่งปลูกสร้างหรือที่อยู่อาศัยนะคะ แต่ว่าเราสร้างชีวิต เราสร้างความสุข เราเชื่อว่าการที่ลูกค้าจะมีชีวิตที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี เริ่มต้นได้ง่ายจากการที่มีมูดที่ดี เราเชื่อว่าการออกแบบมีพลังในการที่จะสร้างสิ่งบวกแสนสิริมีปรัชญาในการออกแบบนะคะ กว่า สี่สิบ ปีที่เราทำธุรกิจมาค่ะ เราออกแบบภายใต้คอนเซ็ปต์ You are made for life นะคะ เรามุ่งเน้นการออกแบบที่เราไม่ได้สร้างแค่สิ่งปลูกสร้างหรือที่อยู่อาศัยนะคะ แต่ว่าเราสร้างชีวิต เราสร้างที่อยู่อาศัยที่ดี เราสร้างความสุข แล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดีให้กับลูกบ้าน การออกแบบเราเชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่สร้างความรู้สึกได้ มีผลด้านจิตใจของผู้คนได้นะคะ การออกแบบเรื่องเล็กๆง่ายๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆเนี่ยมันสามารถจุดประกายหรือสร้างแรงบันดาลใจหรือสร้างประสบการณ์ที่ดี แรงบันดาลใจของการออกแบบแสนสิริ Good Mood Pavilion นะคะ ต้องบอกว่าตรงตามชื่อเลยคือ Good Mood Pavilion เราเชื่อว่าการที่ลูกค้าจะมีชีวิตที่ดี มีคุณภาพชีวิตที่ดี เริ่มต้นได้ง่ายจากการที่มีมูดที่ดี เราอยากจะสร้าง Pavilion ขึ้นมาที่จะส่งมอบความรู้สึกหรือสร้าง inspiration สร้างประสบการณ์ที่สร้าง Good Mood ที่ดี เราไม่สร้างแค่ที่อยู่อาศัย เพราะฉะนั้นเรื่องของ Five Sense เราให้ความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส mood ที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นแสงที่เข้ามาเราเชื่อมโยงกับธรรมชาติ สถาปัตยกรรมภายนอกอะค่ะ เราเน้นให้ออกแบบเนี่ยที่เข้ากับธรรมชาติ เส้นโค้งในการที่จะรู้สึกเป็นฟอร์มที่เชิญชวนให้คนอยากจะเข้ามาแล้วรู้สึกอบอุ่น เหมือนการอยู่อาศัยในบ้านนะคะ มันคงไม่ใช่เป็นแค่ที่อยู่อาศัย แต่เข้ามาแล้วมีความรู้สึกที่ดีๆออกไปนั้นการเข้ามาเนี่ยค่ะ เรามี Welcome Drink เรียกว่าเรา create นะคะ ขึ้นมาเพื่อสร้างประสบการณ์ในการดื่ม เรามี สาม เครื่องดื่มที่เราเอ่อ curate มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟหรือจะเป็นชาหรือจะเป็นเครื่องดื่มที่ refreshing เนี่ย เราเชื่อว่าแต่ละคน mood ที่ดีของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน เขาอาจจะต้องการความสดชื่น ความอบอุ่น หรือความ calm เนี่ยในแต่ละช่วงเวลา Good Mood Pavilion น่ะจะช่วยสะท้อนนะคะ ความรู้สึกต่างๆที่ไม่เหมือนกันในแต่ละบุคคลใน Pavilion ทั้งหมดนะคะ เรามี สาม โซนนะคะ โซนแรกเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ Good Mood ที่เราจะเล่าตั้งแต่ช่องแสงที่เข้ามาเสียงเพลงที่บรรเลงอยู่นะคะ รวมถึงกลิ่นที่เราสร้างขึ้นมาเป็นกลิ่นของแสนสิริที่ใช้ใน Sales Gallery ของแสนสิริทุกโครงการ เมื่อเข้ามาตรงส่วนกลางค่ะ เรามีโซนที่เป็น Good Health การมีชีวิตที่ดีมันคือการใช้ชีวิตที่ยั่งยืน นั้นเรานึกถึง แสนสิริ Backyard การที่เราสร้างพืชผักสวนครัวในทุกโครงการของแสนสิริเนี่ยการที่ทำให้ลูกบ้านเชื่อมโยงกับธรรมชาตินะคะการที่ครอบครัวเนี่ยได้เดินมาเก็บผักร่วมกันแล้วก็ไปทำกับข้าวเชื่อว่าเป็นความสุขเล็กๆที่เกิดขึ้นได้ในโครงการของแสนสิริหรือว่าจะเป็นใครก็ตามที่ไม่ได้อยู่กับโครงการของแสนสิริเราเชื่อว่าการที่ทุกคนมีส่วนร่วมในบ้านเป็นการสร้างความสุขแล้วก็การเป็นการสร้างชีวิตที่ดีค่ะส่วนสุดท้ายก็จะเป็น Good Inspiration นะคะจริงๆอันนี้เป็นไฮไลท์เหมือนกันเพราะว่าเป็นส่วนที่เป็น showcase ที่เรานำผลงานของน้องๆ Artisan ที่ชนะผลงานสี่สาขานะคะเราอยากจะเริ่มขับเคลื่อน Young Creator เราอยากจะผลักดันเขาให้เขาเติบโตไปสู่ระดับสากลได้ไม่ว่าจะเป็น Product Design Illustrator Photographer รวมถึง Music Composer ค่ะเราเชื่อว่าสี่สาขานี้เป็นจุดเริ่มต้นของคนรุ่นใหม่นะคะเราก็เลยมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วสุดท้ายอะค่ะน้องๆผู้ชนะเลิศทั้งสี่สาขาก็ได้มาแสดงผลงานที่นี่เราทำยังไงให้น้องๆทั้งสี่สาขาเนี่ยโชว์ผลงานรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันเพราะเราเชื่อว่า นักออกแบบนักสร้างสรรค์ยุคใหม่มันคงทำศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งไม่ได้นั้นเราถึงเชื่อว่าน้องๆในสี่สาขาเมื่อทำงานร่วมกันเนี่ยมันสามารถต่อยอดให้น้องๆสามารถเติบโตไปเป็นนักสร้างสรรค์ที่ดีในอนาคตสามารถแข่งขันในระดับสากลได้ค่ะรวมถึงเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วย เราได้ร่วมผลงานกับคนรุ่นใหม่เยอะเหมือนกันเราเริ่มทำผลงานร่วมกับน้องๆมาตลอดระยะเวลาที่เราทำโครงการ Artisan นะคะก็เราก็เชื่อว่าเราจะผลักดันน้องๆรุ่นใหม่ต่อไปให้เขาได้ฉายแสงในพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็ก็คงคิดทำต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ก็จะพยายามปลูกฝังให้น้องๆมีแนวคิดแบบในสิ่งที่แสนสิริมองคือเราไม่ได้มองแค่ part ใด part หนึ่งหรือออกแบบใดศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งเราเชื่อว่าการที่น้องๆสามารถทำงานร่วมกับแสนสิริแล้วผลักดันให้เขาต่อยอดไปต่อได้ในอนาคตอันนี้ค่ะก็จะเป็นสิ่งสำคัญ สุดท้ายเราก็ได้ผลตอบรับอย่างนั้นจริงๆคนที่เข้ามาเขาก็ได้ความรู้สึก Good Mood ออกไปนะคะก็ถือว่าตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึงสิ่งที่เซอร์ไพรส์ก็คือเราได้รางวัลจาก European Product Design Award นะคะซึ่งเป็นหนึ่งใน Best of Bangkok Design Week สองพันยี่สิบห้า ด้วยก็เราเชื่อว่าปีนี้ค่ะมันเป็นธีม Design Uprise หรือเป็นการออกแบบพร้อมบวกเราเชื่อว่าการออกแบบมีพลังในการที่จะสร้างสิ่งบวกได้เหมือนแสนสิริอะค่ะเราออกแบบสิ่งที่อยู่อาศัยแต่ทำไมเมื่อลูกค้าเข้ามาแล้วเขารู้สึกเหมือนอยู่บ้านรู้สึกเขาถูก welcome รู้สึกอยากจะอยู่ที่นี่รู้สึกอบอุ่นอันนี้มันเป็นความรู้สึกที่งานออกแบบเนี่ยสามารถสร้างได้แล้วก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เองเนี่ยจะทำให้เรายิ่งพัฒนาทำให้เออเราสามารถออกแบบแล้วก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้มากขึ้นแล้วก็แข่งขันกับสากลได้ค่ะ Bangkok Design Week สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเป็นเทศกาลงานออกแบบที่ใหญ่ที่สุดตะวันออกเฉียงใต้นะคะ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มสำคัญที่เป็นการเชื่อมโยงระหว่างภาครัฐและเอกชนนะคะ รวมไปถึงสถาบันการศึกษา นักออกแบบนักสร้างสรรค์รวมถึงนักธุรกิจในส่วนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นงานที่จะช่วยขับเคลื่อน Creative Economy ในการที่จะผลักดันมูลค่าทางเศรษฐกิจของประเทศไทยในอนาคตค่ะเรามีซอฟต์พาวเวอร์เรามีสิ่งดีๆในเมืองไทยเยอะมาก เรามีนักออกแบบนักสร้างสรรค์เยอะมาก ถ้าทุกหน่วยงานนะคะ มีช่วยกันร่วมกันขับเคลื่อนเนี่ย เราเชื่อว่ามันจะเหมือนเป็น destination ระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นใครทั่วโลกก็อยากจะไปเพื่อที่จะไปไปเสพหรือไปรับประสบการณ์หรือไปสร้างแรงบันดาลใจที่นั่น